นะคะเมื่อนี้นะคะ เราอยู่บ้านอ่าบ้านยังพ่อ
บ้านท่างอย
บ้านทาง่อยนะคะ
ตำบลหวาย
ตำบลบึงบุงหวายอำเภอวารินสำราบนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะเมื่อนี้นะคะเข้ามาอยู่กับคุณพ่อยังคะ
คุณพ่อบัน คุณท่าการ
คุณพ่อบันคุณท่าการนะคะนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะมันปลูกเผือกนะคะ ประมาณกี่ไร่พ่อ
หนึ่งไร่
ประมาณหนึ่งไร่นะคะ มือใหม่นะคะพี่น้องนะคะ มือใหม่ยังงามขนาดนี้นะคะ ถ้าเกิดมือเก่าจะขนาดไหนนะคะ พี่น้องอ่าเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศที่คุณพ่อบรรเทศนะคะ มือใหม่นะคะ งามงามเผือกเพิ่นนะคะโลกนะคะลาดตาเสือบ่มีนะคะ อยากบอกอ่าอยากฝากพี่น้องทางบ้านนะคะเคล็ดลับที่บ่มีเสือล่าพ่อใส่ปุ๋ยหยังคะพ่อ
ใส่ปุ๋ยอ่าซี่พี่ก็เว้าก็สิว่าสิโฆษณาให้เขาแม่นนะ
เอาปุ๋ยปุ๋ยทางใบเนาะพ่อเนาะค่ะ
กับปุ๋ยต้องไว้ที่ที่ที่สูตรสิบห้าห้าสิบยี่สิบ
โอเคนะคะ แล้วก็ใช้ปุ๋ยทางใบนะคะ ปุ๋ยอ่าพัชภูมิธุรกิจการเกษตรนะคะ ทางใบเนาะเราก็ ใช้ผสมผสานกันเนาะพ่อเนาะ อยากฝากพี่น้องนะคะ ทางบ้านที่บ่ทันเห็นนะคะ ในการปลูกเผือกนะคะ ปลูกง่ายนะคะ ราคาดีนะคะ เป็นที่ตลาดต้องการอย่างมากเลยนะคะบรรยากาศเมื่อนี้สีแดดเนี่ยจักหน้อยค่ะพี่น้องนะถ้าพี่น้องสนใจอยากเข้าร่วมปลูกนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า สอง สอง แปด เก้า แปด นะคะสำหรับมื้อนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ลาพี่น้องไปก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ